สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้ามื้อนี้พบกับสาวสาชาแนลคนผู้ให้ไงมาเด้อจ้า
สวัสดีครับ ผมเปาหนึ่งครับผม
จ้าพี่น้องจ้ามื้อนี้ก็มาพบกันอีกแล้วจ้ามื้อนี้สาวสากับบ่าวเหน่งกับสิพาพี่พาน้องมากินนี่พี่เนพี่เน่ง พี่เน่ง บ่าวเหน่ง แกงวุ้นเส้นใส่หยังอ้าย
ไปปลากระป๋องครับ
ปลากระป๋องพี่น้องสามแม่ครัวนะจ้าวุ้นเส้นอุ้ยน่ากินมากพี่น้องจ้ามาสาวสาจะให้มึงก่อน
รู้สึกว่าสิกินดู๋ดู๋ชะปลากระป๋องช่วงนี้
นี่จ้ะ อืมมาค่ะ ก่อนจิเบิ่งคลิปนี้เด้อจ้าสาวสาฝากแน่ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกิ้งกิ้งให้ช่องสาวสาชาแนลเนี่ยเด้อจ้ามาค่ะพี่น้องมากินข้าวนำกันเด้อค่ะข้าวแลงจ้ามา
ครับ
มาจ้าลุยเลย
เอาลงมือเลย เดี๋ยวหาถ้วยก่อน
ส่วนน้ำกันเลยจ้าคนละฟังจ้ะ หมด
โอ้ไม่ยาวที่สุดบ่ตัด
ตัดอยู่จ้ะ ต้องเอายาวๆเลยเด็ก
จักแหล้ว
มันคือคือมาจ้ะ
เอ๊ะ เป็นยาวโพด โอ้ เฮ็ดไปวัดหลวงพ่อบ่กล้ากินเลย
มันบ่
มันยาว
มันยาวโหดจ้ะ น้ำพี่น้องกินข้าวนำกันจ้ะ แซ่บโดนๆกินเที่ยนึง
หึ อย่าว่าโดนดอก กินดู๋โพดปลากระป๋องนี่ก็ได้ ช่วงนี้
ออกไปได้ไปได้
อืม ถามมันเฮ็ดจั่งใด
ปลากระป๋องไว้เนี่ย
อืม เลยหาวิธีเฮ็ดใหม่
ดีใส่ตากันเนาะ
อืม
อืมจับ
เอา กินดูก็ช่างมันเถาะ นี่ อืม มีข้าวตินะ
นี่ น่ะ นี่ค่ะอ้าย
ครับ
ใส่ปลากระป๋องใส่วุ้นเส้นใส่น้ำปลาแดกค่ะพี่น้อง แซ่บนัวนำกันนะจ้า
ให้ว่างเนี่ย
วางเลย
นั่งว่าง
หรือวางตรงนั้นก็ได้
ข้าวก่อนข้าวเหนียว อืม อือ
แซ่บนำกันจ้า
เขาเรื่อง
เนาะ กล้องอยู่ไหนล่ะ มีแฮง
สดน้ำโคกๆ
ตรงน้ำโกโก้
ถึงเงา เงาครับแท้สิ อืม ยืดขึ้นไปถ้าในสุดอยู่ อืม
ใช่ป่ะ เอากระดาษทิชชู่ป่ะ
ลองยำก่อนจะตอบครับ
สุดๆเผ็ดเด้เนี่ย คนละมุมเด้อจ้ะ
อืม ปลากระป๋องมีจักตัว
สามตัวหาแม่คว้า
เนี่ย โอ้
<laughs>
สามตัว
คนละครึ่ง
โอ้ย อืมคนละเครื่องนะ
เอา ก็เครื่องเออคงแบบนั้น
เขาว่าหยิบผ้าเครื่องสิ <laughs> เอ้า
โอ้เจ้ากับบ้า
ก็มาคิดแปลกๆก็ว่าแม่นข่อยล่ะ ข่อยก็เครื่องตัวเด้เครื่องตัวยาวๆ ขีดใส่ตาข่อยเด้อ
ดีใส่ตากันเด้อพี่น้องเอ้ย
เจรังกระตัดสิเด้อนางเอ้ย ผัก กินผักนำ เนี่ย
ต้นหอม
โอ้ย
เผ็ด
หึ ใส่พริกหลายบ่
หลายอยู่เด้อ
อืม
มันต้องสดแบบนี้เนาะ
หึ
จนให้มีเสียงค่อยแซ่บ
ก็ธรรมดาแซ่บกันเนาะ อืม
จับบ่
ครับ
นอนเนาะ
อืม
แซ่บๆนำกันจ้าพี่น้องจ้า
อำลำ
บ่แม่นลาบ
บ่อำลำไอ้ ปลากระป๋องกับปลาแดกมันเข้ากันไง
แม่นนะ พี่น้องมา เอ้า ลืมตัดเส้นอีหลีตัวนี้
หือ กินจนว่าสิเบิดจั่งว่า ลืมตัดเส้น
ข้าวเจ้ากับข้าวเหนียว
อืม
เอา
แต่ขึ้นยากไปรัดเส้นเลย
อ้าวตำเถอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวจัดการเอง ระวังเด้อ
เลี้ยงใส่ตานี่แล่นพุ่งนะ
สิว่า สิว่าเฮ็ดใส่นะ
อืม
อืมเนี่ย
ผักบ่กล้ากินว่ะ
บ่กล้าแล้วอยู่ไหนไม่ออก ไม่ออกแล้วมึง
โอ๊ย แซ่บพี่น้อง อาหารเหลา ใส่ผงชูรส ข้อยใส่เครื่องห่อพุ่นเดะเถาะ
หึ
มันเหี่ยใส่
เว้าคืออะไร
บ่
อืม มุกคือเว้าอีหลี
<laughs>
ว่ามันหวานนี่
เด้
อืม
ปลาปลากระป๋อง
แม่นบ่ หวานหวานผมบ่
บ่บ่
เนี่ย คันว่าเฮียใส่ปุ๊บกับหวานปั๊บเลย
กินอ่อมไก่บ่
ฮะ
อ่อมไก่
อืม
เนาะ อ่อมพวงไก่อะ
อืม
ไม่ใครไม่นั่นเนาะ เดี๋ยวมื้อหลังนี้
อืม
อิ่มเด้อ
อืมเขาเบิดแล้วเอาฝากซื้อถ้วยเข้านะ
ลาพี่น้องยัง
เดี๋ยว
เดี๋ยวพี่น้องสิเบิดแล้วจ้ะนี่มื้อนี้
คนเหลืออยู่สองปั้นนี่
เอาติ
อืม แป๊บหนึ่ง
มันเข้ากันนี่เนาะใส่น้ำปลาแดกกับปลากระป๋อง
อืม อืมทำอยู่ ชดน้ำ
มื้อนี้บ่เหลือตัวละอ้าย หิวเนาะ
อยากเขา
นะ อยากเข้า
อืม อืม
เจ้าเพียวร้านน้องไปสก่อนเฮา
เอาเนาะพี่น้อง
พี่น้องจ๋าคลิปนี้ก็เอาซ้ำนี้เด้อจ้าเด้อเดี๋ยวคลิปต่อไปสาวถาสิพามากินอีหยังเดี๋ยวมาเบิ่งกันอีกเทื่อนึงจ้าคลิปนี้ก็ฝากนะเด้อจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกิ้งๆให้สาวสาและบ่าวหนิงเด้อจ้ามื้อนี้ก็แค่นี้เด้อพี่น้องจ๋าสวัสดีจ้าบ๊ายบา
สวัสดีครับสวัสดีครับผม
ย